ตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมผู้เชี่ยวชาญข้าวจากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์สุ่มตรวจโกดังเก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลหลังพบว่ามีการทุจริตใน สิบเก้า จังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ได้ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม สกลนคร และล่าสุดได้ลงพื้นที่ใน หก จังหวัดภาคตะวันออกและภาคกลาง และจากการสุ่มตรวจโกดังเก็บข้าว ที เอส ดี ในอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ พบข้าวไม่ได้มาตรฐานหนึ่งกระสอบ เป็นข้าวเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีหินและข้าวท้องไข่ หรือข้าวที่มีจุดขาวขุ่นอยู่กลางเมล็ดปนเปื้อนอยู่ เจ้าหน้าที่จึงให้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เหตุการณ์ที่ว่ามันมีข้าวปน แล้วข้าวของปีห้าสองอยู่ด้วยลูกหนึ่ง ที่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 ผ่ากองเมื่อกี้ครับลูกหนึ่งแล้วก็เมื่อไปตรวจดูข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะมีหิน ปนอยู่ด้วยก็มีข้าวท้องไข่อยู่เยอะเลยมีหินซึ่งเดี๋ยวทางดีไอเขาจะเอาตัวอย่างให้ดูครับ
ส่วนอีกจุดที่สุ่มตรวจคือโกดังเกษตรเฟื่องฟ้าตำบลตาคลี ซึ่งเป็นสถานที่เก็บข้าวเปลือกนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีข้าวเก็บอยู่กว่า หนึ่งล้านกระสอบ ซึ่งมาจากโรงสีข้าวหลายจังหวัด เช่นจังหวัดนครสวรรค์ นครศรีธรรมราช ชัยนาท และพิษณุโลก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยสายตาพบว่าคุณภาพข้าวอาจไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ว่าตรงกับเอกสารที่มีการระบุไว้หรือไม่
ดูด้วยสายตาแล้วบอกว่า น่าจะมีปัญหานะครับอาจจะคุณภาพอาจจะไม่ถึงข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยดูด้วยสายตาด้วยปริมาณข้าวหักมันไม่ได้มาตรฐานจริงๆเนี่ยเราคงต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจอย่างละเอียด กับทุกกองทุกทุกทุกคลังหมายถึงทุกอาคารนะครับ
แม้การสุ่มตรวจโกดังเก็บข้าวสองแห่งในจังหวัดนครสวรรค์จะยังไม่พบการกระทำความผิดในลักษณะของการทุจริต แต่การสุ่มตรวจนับเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องปรามเพื่อป้องกันการทุจริต ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต้องอาศัยความร่วมมือจากเกษตรกรที่จะต้องช่วยการรักษาสิทธิ์ของตัวเองไม่ให้มีการสวมสิทธิ์เกิดขึ้น ธนวัฒน์ ชเวงวณิชถ่ายภาพ รภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยสิน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน